สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ อยู่กับบรรยากาศกลางทุ่งนา ที่แห้งแล้งครับ มองไปทางไหนก็เริ่มเห็นแล้วครับ ความแห้งแล้ง ดูบนดอยนี่ยิ่งแล้วครับ ดู ใบไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วครับ ใบต้นสักครับที่เหลืองๆนี่ พอถึงหน้าแล้งต้นสักก็จะผลัดใบครับ ก็จะเหลือแต่ลำต้นครับ ซึ่งการปลูกต้นสักนี่มันไม่ได้ช่วย ให้หน้าแล้งนี่มันบรรยากาศมันชุ่มชื้นขึ้นเลย เขาก็ผลัดใบครับ เพื่อความอยู่รอดของเขาเอง <coughs> ส่วนวัวก็จะหากินอยู่แถวนี้นะครับ กินใบกล้วย เล็มหญ้าเล็กๆน้อยๆไป น่าจะเบื่อฟางกันบ้างแล้วครับ เพราะว่าเห็นฟางแล้วไม่ลงไปกินละ แต่ควายนี่ยังไม่เบื่อนะ ก็ยังกินเอากินเอาอยู่ครับ ควายจะได้อิสระเยอะครับ ก็จะปล่อยทั้งวันเลย เขาก็จะใส่กินฟางนี่นะครับ ควาย กินจนเต็มกระเพาะเลย แต่ละวัน กินแบบนี้ฟางก็คงหมดก่อนถึงหน้าฝนนะครับ ปัญหาก็จะตามมาอีก ก็คือ วัวจะท้องอืดครับ เพราะว่าไม่ได้กินฟาง เจ้าอินก็แอบลงแปลงหญ้าเนเปียไปแล้วครับ ได้ยินเสียงกระดิ่งอยู่ หญ้าคะนาก็หมดเกลี้ยงเลยครับ กินจนหมดครับ <coughs> ดูแสนดีครับ โอ้ เอ็กเพิร์ทเรื่องการกินต้นกล้วยครับ <laughs> ถ้าเห็นใบกล้วยโน้มลงมาไม่ได้ครับ นะ กัดดึง แล้วก็จะล้มต้นกล้วยได้เลย อากาศถ้าอยู่ในร่มก็หนาวครับ หนาวเย็น แต่พอออกแดดก็ร้อนครับ ดูสภาพควายนี่ ออกมาจากในห้วยแป๊บเดียวครับ ผิวหนังเริ่มแห้งละ แล้วถุงทองก็ไปจบที่ฟางข้าวหญ้า เฮ้ย ฟางข้าวเขี้ยวงูครับ ดู ไปนู่นแล้ว ช่วงนี้ไม่รู้ราคาเลยครับว่าราคาเป็นยังไงระหว่างวัวและควาย ไม่ได้เข้าไปในตลาดเลยครับ ส่วนการซื้อขายออนไลน์มันวัดอะไรไม่ได้ครับ บางทีวัวความสูงไม่ถึงก็พิมพ์ไปเลย จัดไป 130 40 มันดูไม่ถึงแล้วครับ ด้วยสภาพวัวแล้วก็อายุ ดูจากสายพันธุ์ มันไม่ถึงนะครับ บางคนก็เขียนไว้ซะเวอร์วัง บางทีก็ไปหลอกโอนเงินมัดจำเขาอีก หลอกเอากินเงินมัดจำเขา เอารูปวัวคนอื่นไปลง ไปดูในตลาดครับ ถ้ากลัว กรณีผิดพลาดเรื่องตำหนิแล้วก็ การรับประกันการท้องก็ไปขอ ใบซื้อขายครับ ที่ตลาดเขาก็มีให้ครับ ตลาดเชียงรายนี่ก็มีนะ แต่ผม ไม่เคยขอเลย แต่จริงๆก็มีแหละครับ อาจจะเสียค่าสัก 10-20 นี่ละมั้ง ไม่แน่ใจครับ ก็มีอยู่ใบซื้อขาย เพื่อความชัวร์ครับ เพื่อความมั่นใจของคนซื้อ ทำไว้ไม่เสียหายครับ การผลิตวัวแล้วก็ควายนี่มันต้องใช้เวลาครับ การผลิตลูก แล้วก็ ใช้เวลาในการผลิต ใช้เวลาในการเลี้ยง แต่ละปีนี่จำนวนของ วัวและควายมันก็ลดลงครับ โดยทั้งโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ การ ขาย ไม่ว่าจะเป็นขาย เพื่อบริโภค เป็นอาหารครับ เป็นอาหารของคนแล้วก็ ส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้ปริมาณมันก็ลดลงเยอะพอสมควรครับ อย่างควาย เมื่อ 2-3 ปีก่อน เวลาเราเดินเข้าตลาดนี่ จะเห็นอย่างน้อยนี่ 30-40 ตัวครับ เป็นอย่างน้อยนะ บางทีก็จะมีควายจากต่างจังหวัด ใส่รถ หกล้อครับ มาเต็มคันรถเลย สมัยก่อนจะไม่มี การ อะไรอะ อย่างข้ามจังหวัดอย่างเช่นเชียงรายกับพะเยานี่ยังไม่มีการเจาะหูครับ จะไม่มีพวก เบอร์หู แต่ถ้าเป็นอย่างไกลๆครับ อย่างร้อยเอ็ด อย่าง ทางภาคอีสานมาทางเหนืออย่างนี้จะมีการเจาะหูมา อันนี้ก็รู้ได้ครับ ว่าเป็นควายจาก ต่างจังหวัด แต่เดี๋ยวนี้ก็ เวลาพ่อค้าจากเชียงรายเอาไป พะเยา ก็จะมีการเจาะเบอร์หูเหมือนกัน ติดเบอร์หู มันก็เลย แยกไม่ออกครับตอนนี้ <coughs> ทั้งวัวและควายครับ ใส่เบอร์หูหมดเลย ทำไมเสียงมันไก่ป่าครับ ไก่ป่าหรือเปล่า อาจจะเป็นไก่บ้านครับ เพราะไก่ผมก็มาเหมือนกันหมดเลย แม้ว่าตอนนี้คนจะหันมาเลี้ยงวัวแล้วก็ควายเยอะครับ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ วัวและควายขยายพันธุ์เพิ่มมากขึ้นครับ เพราะว่าเขาหันมาเลี้ยงขุนกันเยอะ ขุนเพื่อจำหน่ายครับ ซื้อวัวรุ่นไปขุน ซื้อวัว หย่านมมาขุน ก็จะมี หลายรุ่นครับวัวขุน ขุนต้นน้ำ ขุนกลางน้ำขุนปลายน้ำ3ระยะครับ ทั้งวัวและควายเลยนะ ควายหย่านมควายรุ่นแล้วก็ ควายที่ได้อายุพอดี เขาเปรียบเทียบกันนะครับ เห็นหลายช่องละ อย่างช่อง YouTube ตลาดนัดโคกระบือวังประจบ เขาก็ไปซื้อควาย ก็มีบางเจ้าที่เปลี่ยนจากการขุนวัวมาขุนควาย เขาบอกว่าใช้ เวลาเท่ากัน แต่ได้ น้ำหนักที่เยอะกว่ากัน อาจจะใช้อาหารน้อยกว่าด้วยซ้ำครับ ควายนี่จะกินดี แต่เรื่องอาบน้ำสำหรับควายขุนนี่บางโรงเรือนก็จะเป็นพวกสปริงเกอร์ครับ คอยรดมาจากข้างบน เหมือนฝนเม็ดเล็กๆ ให้พอชุ่มฉ่ำครับ แต่บางเจ้าก็จะเป็นการทำบ่อเล็กๆ ให้ลงไปอาบครับ ก็จะมีสองอย่างสำหรับควายขุน แต่วัวขุนนี่แน่นอนครับ ไม่ต้องทำบ่อ ไม่ต้องทำอะไรครับ แค่มีถังน้ำใส่น้ำไว้ให้กิน มีหญ้า มีอาหาร มีฟางแห้ง ก็ได้แล้วครับ การขุนวัว ไปนู่นแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องไปไล่วัวมาก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เดี๋ยวไว้มาคุยกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ